อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดโชติการามในจังหวัดนนทบุรีนั้นถูกจับกุมภายในกุฏิของวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนะคะ ตำรวจป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปนำหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งในความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการปลอมเอกสารและยักยอกเงินงบประมาณของโรงพยาบาลเข้าควบคุมตัว คดีนี้เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่องไปจนถึงขออภัยค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อเนื่องถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในช่วงเวลานั้นนะคะผู้ต้องหามีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการหัวหน้าสถานีอนามัยและก่อเหตุกระทำการปลอมลายมือชื่อของผู้อื่นในใบถอนเงินจากบัญชีเงินทุนบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าและการของงบประมาณเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นตำบลทำการทุจริตรวมสามครั้งเป็นเงินรวมจำนวนทั้งสิ้น หกแสนห้าหมื่นสองพัน บาท จากนั้นคณะกรรมการปปท.ก็มีมติชี้มูลความผิดแต่ตัวผู้ต้องหาไม่ไปพบกับพนักงานอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลตามกำหนดนัดและมีการหลบหนีคดีจนตำรวจสืบสวนติดตามพบว่าไปบวชเป็นพระเพื่อหนีคดีมานานกว่าสิบปี หลังจับกุมผู้ต้องหาได้รับสารภาพว่ากระทำผิดจริงและไม่ได้แจ้งประวัติคดีให้กับทางวัดได้ทราบตอนที่เข้าไปบวชโดยขณะบวชนั้นทำหน้าที่ดูแลบัญชีให้กับวัดเรื่อยมาโดยเจ้าหน้าที่พาตัวเข้าพบเจ้าอาวาสเพื่อลาสิกขาและนำตัวส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ